ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับเที่ยงคืนครับนะ เหมือนเดิมครับ วันนี้เราอัปเดต Team of the Season ligue 1นะ ก็เป็นโจหัว Team of the Season นะครับลีกแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดู SBC ก่อนนะ แล้วก็ไปดู Evo นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู Objective นะ แล้วค่อยไปดูนักเตะ 50 ตัวเย็ดเค ดู SBC ก่อนเลยครับ มีอะไรวะเนี่ย กัดตะเนะทีทีเนเฮีย กัดตะเนะทีเนลองบอลปั่นทอง take deep 4-5 ครับ เอ้ยแต่ว่าทรงมันก็ได้อยู่นะ แต่ CM คงไม่ไหวครับ ต้องเป็น CAM อย่างเดียวครับ เป็น CAM ไม่น่ามี long ball นะ แต่เป็น take deep กับปั่นทองก็พอได้อยู่ครับ ก็ดูได้อยู่นะไอ้เหี้ยกัตตเนะถีเนเหี้ย แล้วก็อีกตัวครับเป็นดีซีเรดูเอเหี้ยดีซีเรดูเอลาปิด แล้วก็ปั่นทองแล้วก็ดูดบอลทองครับผม skill move 5 weak foot 4เร็วจัดเลยโคตรเร็วเลยครับ แล้วก็ยิงคมนะ ใกล้ไกลครับ จ่ายบอลดีด้วย vision short pass long pass ดีที่ไม่ดีคือ crossing กับ free kick accuracy นะ ส่วน dribbling ก็ถือว่าโอเค dribbling ก็ใช้ได้ครับ agility balance ไม่เยอะมากแต่ก็ใช้ได้ครับผมนะ มี rapid ปั่นทองดูดบอลทอง เล่น CM คงไม่ work หรอก ถ้าได้เล่นปีกน่าจะ work สุดดูดบอลทอง rapid ปั่นทองครับ 54 ครับเท่าไหร่วะ ดูแพงจัดเลยนะ 90 90 91 โอ้โห ไอ้เหี้ย 91 91 90 90 90 89 89 88 โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรแพง ดูเอเหี้ยแพงอยู่นะ แพงอยู่นะ 54 แต่ผมว่าเดี๋ยว fodder มันคงจะลงอีกหน่อยแหละครับ fodder ราคามันคงจะลงอีกหน่อยแหละ เพราะว่า Team of the Season 50 ตัว 90 หมดเลย เออ Team of the Season 50 ตัว 90 หมดเลยครับดูเอ ผมว่ามันก็ดูใช้ได้นะ มันก็ดูใช้ได้ครับ แต่มันไม่ได้แบบว่าโห แบบโหถ้ามึงไม่ทำมึงพลาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดูใช้ได้เลยครับ ดูใช้ได้เลย มีตัวลีก Road to the Final Player Pick Player น่าจะมี 2 ตัวเนาะโอเค ดูแพ็คมีอะไรไหม มี Daily Login มีอะไรอีกไหม8 1 8 3 8 2 8 5 แล้วก็มี loop มาครับเป็น 77 ลีกเอิงกับลีกหญิงเนาะแล้วก็ 852 off 3 pick อันนี้อ่ะ โอเค3 10 มีอยู่แล้ว โอเค ไอคอนตูลามมาไหม ไม่น่ามีเนาะ โอเค ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวไปดู EVO กันต่อครับ EVO วันนี้มี EVO มี Dribbling in the Shadow ไอ้เหี้ยเลี้ยงบอลในเงามืดไอ้เหี้ยชื่อมันดูเบียวๆจังวะ เลี้ยงบอลในเงามืดไอ้เหี้ย ได้ finesse ทองครับ แล้วก็ quick step ทอง แล้วก็ take deep ทองโห3 PSD ทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยดูเอเริ่มไม่น่าทำแล้ว <laughs> EVO 150,000ได้ PS ขนาดนี้แล้วก็ win a match โอเคเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน ไอ้เหี้ย85ได้ EVO ขนาดนี้อ่ะผมลองใส่กับสแวนซันที่มัน weak foot 5แล้วได้ skill move อัน5นะ แต่ไม่ได้ weak foot นะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวที่มัน weak foot 5อยู่แล้วจะจบสุดครับอ๋อได้ก็คือได้55เลยอ่ะครับ คือจะได้55เลยอ๋อแต่ยิงกับจ่ายมันแทบไม่เพิ่มเลยเนาะ ยิงตัน88จ่ายตัน88อ๋อโอเคยิงกับจ่ายมันแทบไม่เพิ่มเลยครับ โอ้ออก90ต้องหาตัวที่ยิงกับจ่ายดีอยู่แล้วหาตัวที่ยิงกับจ่ายดีอยู่แล้วครับความเร็วยังได้นะแต่ยิงกับจ่ายนี่ได้น้อยมากครับ อ๋อมันก็ได้เยอะอยู่นี่ว่าได้8อ๋อแต่ตัวนี้มันกากไงผม ID นี้ผมมีแต่ตัวกากๆครับน่าจะเข้า ID หลัก ไอ้เหี้ยแต่ playstyle ดีเลย quick step ปั่นทองแล้วก็ take deep แล้วแถมได้55ผมว่าดูเอเริ่มไม่น่าทำแล้วมาทำ EVO นี้น่าจะคุ้มกว่าครับ150,000เองไอ้เหี้ย <laughs> ดูเอเริ่มไม่น่าทำแล้วไอ้เหี้ยมาทำ EVO นี้น่าจะคุ้มกว่า150,000เองหาตัวมี rapid ก็ได้โอเคครับนะเดี๋ยวดูอีก EVO หนึ่ง อีก EVO หนึ่งเป็น What a Men Channel ไอ้เหี้ย What a Men Channel ได้Dribbling Passing ความเร็วได้ Intercept ทอง Ping Pass ทอง Weak Foot ตัน5ได้ Weak Foot 5แล้วก็ rapid ทองได้3 playstyle เลยว่ะ โห EVO โคตรดีเลยครับ ฟรีด้วยนะเนี่ย ดูนาธานเอกดิ8783อ๋อแต่ stat มันเพิ่มไม่เยอะต้องหาตัวดีๆมาทำหน่อยเพราะ max 90ครับ Defense กับ physical เพิ่มไม่เยอะต้องหาตัวที่มันโอเคโอเคมาทำหน่อยแต่นี้ EVO ฟรีอันนี้ดีมากอยู่แล้วครับ อันนี้ดีมากอยู่แล้ว EVO ฟรีเฮียEVO ฟรี นะดู Reward Cosmetic ต่อ แล้วก็มี TOTS Recolor เฮียเปลี่ยนสีให้มันดูหมองลงหน่อยครับ Recolor แล้วก็ TOTS บวกได้อะไรเพิ่มอ่ะ อ๋อได้ขอบเพิ่มติ่งตรงด้านขวาบนครับได้ขอบเพิ่มเฮีย25,000ได้ขอบเพิ่ม ไอ้ โอเค Evo วันนี้เดี๋ยวดู Objective ต่อฮัมมี TO Team of the Season Champion ไอ้เหี้ย ได้อารอนสันด้วยว่ะ สแกนหน้าด้วยเหรอวะ อารอนสัน 54 ครับ แล้วก็ได้ Player Pick แล้วก็ได้ Evo Dribbling Inter Shadow ฟรีด้วยว่ะ 11 win อันนี้น่าจะเป็นโหมด cup เนาะป่ะวะ อ๋อไม่ใช่ครับ Champion Final อ๋อ เป็นแมตช์ใน Final ก็คือถ้าเล่นได้ 11 win ก็ได้ Evo ฟรี แล้วก็ได้ 85คูณ11 ครับผมนะ โอเคเดียวครับติ้งขอบคุณครับร้าน 19 บาท ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับDaily Play โอเค แล้วก็มี Daily Play เกมเหมือนเดิมครับ ก็ได้แพ็คไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ Daily Play เกม โอเค ก็เล่นวันละ 3 เกม แล้วก็มีดาวิดสฮาวีครับ แล้วก็ลาบอดีเฮียลาบอดีไม่ยัง 4-4 อยู่เลยครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่น 4 assist 6 ยิง 10 ชนะ 7 ครับผมนะ โอเค ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ได้ดาวิเชียชิลีครับเฮียโอเค Objective ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มา SBC แล้ว EVO แล้ว Objective แล้ว เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันครับ อ๋อ ลืมคอนเซปต์ มี 3 ตัวครับ มีใหม่ โอ้โห 3-3 กูปิดเลย ไอ้เหี้ย ใหม่คูมะ ไอ้เหี้ย ปิดเลย แพรลอต ไอ้เหี้ย นกแก้ว น้องนกแก้ว ไอ้เหี้ย Composure 88 long shot 85 ปิดไป แล้วก็น้องแองเกลไอ้เหี้ย น้องแองเกล 44 ปิดไป 44 ผมปิดเลยนะ 44 ผมปิดเลยนะครับ เสียเวลาดูครับ อ๋อ นี่มัน Honorable Mention แล้วก็ Team of the Season Team of the Season มีฮาโตะ ไอ้เหี้ย คนญี่ปุ่นฮาโตะ 33 แบ็กซ้ายครับ มันก็ใช้งานทั่วไปครับ Quick Step long ball slide ทอง ถัดมาถิวมัน ขอบคุณครับนุกกี้ ขอบคุณครับยินดีต้อนรับสู่แก๊งโป่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ถิวมัน CAM 44 ปิดไป 44 นี่ผมอนุญาตปิดเลยนะ เพราะว่า EVO แม่งได้ 55 ไปแล้วอ่ะ คือ EVO คุณจ่ายแค่150,000ได้ 55 ไปแล้วอะครับ เพราะฉะนั้นตัว 44 ผมว่าไม่อยู่ในเกณฑ์แล้วตอนนี้ อย่างน้อยต้อง 54 หรือ 45 ครับ เอาคิดกดผิด พาสเวีย 3 เพสไตล์ว่ะไอ้เหี้ย หังโกะ เซนเตอร์แบ็กวิ่ง 90 defense 93 physical 93 jockey บล็อกทอง แล้วก็ long ball ทองไอ้เหี้ย เซนเตอร์แบ็กสายเปิดบอลครับ สูตาโลไอ้เหี้ยสูตาโลบุยเซอร์พาวเวอร์สไลด์ทองเพสไตล์กากมาก เดยองปั่นทองหม่งแรงแล้วก็ดูดบอลทองครับผม stat ก็โอเคนะ ผมว่ามันเป็นแกปใหม่เลยว่ะ ผมว่าคือเนี่ยตัวอย่างเดยองเนี่ยเปิดได้ไม่ยากแน่นอนครับ แต่ว่า stat ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ 4-5 ด้วยได้ดูดบอลปั่นบอลแล้วก็มงบอลครับผม เทเลอร์ quick step ยิงเรียดแล้วก็ incisive มียิงเรียดแต่ไม่ใช่กองหน้านะ เป็นแบบมิดฟิลด์ตัวสอดครับ play style จ่ายบอลก็โอเคนะมี incisive ping pass ครับก็อยู่ในเกรดใช้งานทั่วไปนะแอนแมน44ปีกปิดไป แรงง่วงแรงง่วง 54 ครับ ยิงเรียดปั่นทองดูดบอลทองไอ้เหี้ยเร็วพิ้วอยู่นะ แรงครับ อย่างน้อยก็ง่วงนะเว้ยแรงไอ้เหี้ยเล่นปีกได้ครับ บอสคากิไอ้เหี้ย intercept bruiser anticipate ครับ 88 ก็โอเคนะ ผม 88 ต้องขั้นต่ำแล้วแต่ dribbling ดีนะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ dribbling ดีครับ แล้วก็ defense physical ก็ถือว่าใช้ได้แต่มันลีกฮอลแลนด์เนาะ แล้วก็สุดท้ายครับสเตจินนี่เฮียสเตจิน 544 play style ว่ะ CM CAM ครับ เร็ว เร็วถือว่าเร็วโอเค แล้วก็คมครับ จ่ายบอลดี dribbling ดีมาก defense พอมีให้ใช้แต่ไม่ค่อยดี marking ต่ำ physical ดี ยิงแรงจ่าย Incisive Pass Take Deep แล้วก็ Relentless แต่ play style มันดีนะสำหรับ CM ครับ play style มันดีนะสเตจิน ผมว่าดูเป็นตัวที่แบบน่าใช้อะสำหรับลีกเนเธอร์แลนด์ครับตัวเดียวเลย ที่น่าใช้สำหรับลีกเนเธอร์แลนด์ครับ ถัดมาเป็นลีกเอิงหญิงครับ ลีกเอิงหญิงมีอูนอูโอนโอนโอนูโมนุ โอนูโมนุ44ปิดไป ถัดมาเป็นอุฟเลนอุฟเลน44ปิดไป มาจิเฮีย มาจิ มาจิ54แต่3 play style ครับปั่นทอง rapid แล้วก็ trickster อุ้ยแต่มาจิ stat ดีอยู่นะ dribbling ดีมากครับ แล้วก็จ่ายบอลโอเค ยิงบอลโอเคเร็วด้วย แล้วก็ defense พอมีให้ใช้ด้วย มาจิเล่น CM ได้นะ ทรงนี้เล่น CM ได้เลยครับ แล้วก็เล่นปีกได้CM น่าจะเหมาะกว่า ผมว่ามาจิก็โอเคนะ เป็น CM ตัวสอดอะไรอย่างนี้ นะ ถัดมาเป็น TS ชาวบ้านครับ ตัวแรกเอ็นนาโดซีเอนาโดซีปิดไป บุซซี่ ชื่อมึงนี่นะ <laughs> บุซซี่44ปิดไป เกโยโรเย CDM สายเร็ว แต่ว่าถ้ายิงเท่านี้ในยุคนี้ก็ปิดไปครับนะ กิเลสไอ้เหี้ยกิเลสมีหม่งแรง anticipate bruiser play style กากปิดไป สวะวะ สวะวะ intercept แล้วก็ whippet แล้วก็ rapid 44 ก็แบ็คทั่วไปใช้งานได้ครับผม คาชาลาอุยแม่สาวสวยของผมครับ คาชาลาอุย 55 ว่ะ quick step take deep แล้วก็ relentless ยิงกาก vision ต่ำหน่อยแต่ว่าจ่ายบอลได้ครับ dribbling ดีมาก defense ดีแล้วก็ physical ดีตัวเล็กเหมือนเดิมครับคาชาเล่นปีกได้แต่ปีกไม่ work แน่นอน stat จ่าย stat ยิงแบบนี้ครับ เล่นแบ็คเถอะนะ ดูโมรี 44 ปิดไป หลีนาดวะลีนาด4 playstyle ครับ ping pass block ทอง anticipate ทอง แล้วก็ relentless ทอง ทำไมต้อง relentless ทองวะนะอุ้ยอ๋อ relentless ทองเอาไว้ใช้ใน marking ได้นะครับผม defense 99 หมดเลยวะความเร็ว 87 composure react ดีครับ น่าจะเก่งอยู่นะหลีนาดผมว่า เป็นเซนเตอร์แบ็กยิงที่แม่งตัวใหญ่มาก 185 ครับผมนะ ถัดมาฉาวิงกา ฉาวิงกา 54 ว่ะ ฉาวิงกานี่วิ่ง 99 นะ ยิงแรง incisive แล้วก็ take deep ครับ มึงมี incisive แต่มึง vision 84 เนี่ยนะ โอ้โห แล้วมันจริง ๆ วิ่ง 99 นี่จะมี rapid หรือ quick step เนาะไอ้เหี้ย ถัดมามัตเตโอครับ มัตเตโอ 54 มี 4 playstyle rapid ดูดบอลทอง ยิงเรียดทอง แล้วก็บังบอลทองไอ้เหี้ย เร็วคม ความคล่องตัวก็ถืออยู่ในเกรดดี แล้วก็จ่ายบอลดีด้วยครับ มัตเตโอ 54 นะ playstyle ก็โอเคนะสำหรับกองหน้า rapid ดูดบอลแล้วก็ยิงเลียด ส่วนบังบอลตัดทิ้งไป <laughs> เล่นปีกก็ได้นะ เล่นปีกได้หน้าได้ครับมัตเตโอครับ แล้วก็หีบ <laughs> หีบไอ้เหี้ยหีบ 54 ปั่นทอง incisive ทอง ping pass ทอง แล้วก็ aerial ทอง ส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ย5ฟุต9มี aerial ไอ้เหี้ย defense ต่ำครับ CM คงไม่ไหว แต่น่าจะเหมาะสุดก็ CAM แต่ยังชอบมัตเตโอมากกว่าครับนะ เหนื่อยวะ <laughs> ถัดมาครับลีกสุดท้ายและไฮไลท์ของเรา Ligue 1ครับหนุ่มนะ ตัวแรกบลาสครับผมบลาสไอ้เหี้ยปีกไอ้เหี้ยยิง 87 ปิดไป ไอ้เหี้ย ถัดมาเบนทาเลฟไอ้เหี้ยเบนทาเลฟ CM CDM นะ ยิงแรง long ball แล้วก็ relentless ครับ ก็ box to box นะ 54 ครับ playstyle ก็ใช้ได้นะเบนทาเลฟ 54 ก็ใช้ได้ทั่วไปครับนะ บีเรทีเฮชยิงแรงยิงเลียดดูดบอล 45 ว่ะ เร็วชิบหายครับวิ่ง 99 แต่ไม่มี rapid เงินครับ มีก็ quick step เงินนี้คมอยู่ครับจ่ายบอลดีแล้วก็ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่ปะก็ไม่ใหญ่มากนะ มี aerial เงินครับไอ้เหี้ย ก็ทรงแบบทั่วไปนะคนไทยครับ บีเลทีเฮชคนไทย ถัดมา ซาคาเลียเหมือนกำลังจะพ่นอะไรสักอย่างครับซาคาเลีย 44 ปิดไป ไอ้เหี้ย แล้วก็ อากิ อัคลิอูเชครับอัคลิอูเช take deep acrobatic แล้วก็ทีเวลล่าครับอัคลิอูเชเหี้ยแต่44ปิดไป ฮอยเบิร์ก 44 วิ่ง 88 ยิง 85 ปิดไป แองเดรซันโตส CM วิ่งเร็วอยู่นะ 92 ครับ 45 แต่ยิงกากครับ stat ก็ถือว่าโอเคแล้ว stat ทั่วไปแล้วตอนนี้เหมือนแก็บแม่งขยับขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ stat แม่งคือ 90 หมดแล้วมี 80 อันมี 80 ปลายอันหนึ่งครับ Incisive Intercept แล้วก็ติกิตากะครับผมนะ ถัดมาราบิโอลูกคุณแม่ เฮ้ยราบิโอได้ 55 ว่ะ <laughs> อะไรวะ ราบิโอได้ 55 ครับ ปั่นทอง ping pass ทอง แล้วก็ take deep ทอง แต่ว่าค่ายิงกากครับ จ่ายบอลโอเค defense โอเค stat ก็ถือว่ามาตรฐานและมิดฟิลด์ตอนนี้ 90 4 5 อัน แล้วก็มี 83 อัน แต่ว่าราบิโอดีหน่อยลงได้ 55 ครับ มาคินอสกลางปีก มาคินอสกลางปีก 35 ว่ะ Intercept Anticipate Aerial playstyle โอเคอยู่นะ เร็ว แล้วก็แย่งบอลเก่งครับ มาคินอสก็ดูโอเคนะ ดูใช้งานได้เลยครับ โจนาธานเดวิดก็ยัง 45 อยู่ดีครับความเร็วก็ 4 ยิง 92 ก็แทบตอนนี้แม่งแทบไม่มีหลุมแล้วว่ะแต่ละตัวครับยี่จ่ายบอลโอเคด้วยนะ เร็วคมคล่อง แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นแบบตันอะปั่นทอง rapid แล้วก็ดูดบอลทองครับ ก็ใช้ได้นะ ได้มาก็ใช้ได้นะจริงครับ ครวดชี้ ครวดชี้ 44 วิเพศ ควดนี่มันจะติด Team of the Season ทุกปีเลยเหรอวะ Whippet Quick Step แล้วก็จ็อกกี้ครับ เร็วอยู่โหแต่ defense กับ physical ต่ำไปครับ โทริโสเป่าไอ้เหี้ยโทริโสเป่า 54 ได้ยิงเลียด ผมไม่ชอบมิดฟิลด์ที่แม่งได้ยิงเลียดเลยเพราะมันใช้ยากครับ แล้วก็จ็อกกี้แล้วก็ long ball โหแต่ stat ดีอยู่นะ คล่องตัวพอได้ไม่ได้ดีมากแต่จ่ายบอลโอเคครับสั้นยาว ยิงได้ความเร็วก็ถือว่าใช้งานได้ defense มีด้วยนะ แล้วก็ physical ดี stat นี่คือ 90 ขึ้นหมดเลยนะ 54 ครับจ็อกกี้ long ball แล้วก็ยิงเลียด เฮ้ยก็ดู คือ playstyle เนี่ยผมไม่ชอบยิงเลียดสำหรับ CM แต่ stat มันดูดีอยู่นะ ขึ้นเลข 9 หมดเลยครับนะ ลุลลิไอ้เฮียมาอีกแล้วลุลลิเปิดได้รัวๆแน่ครับลุลลิ ถัดมาอเล็กซานโด 88 94 94 ครับนะComposure 90 React 93 ครับความเร็ว 88 Anticipate slide ทองแล้วก็จ็อกกี้ทองตัวนี้เป็นสไตล์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เกือดแสดครับ เกือดแซน55ว่ะเกือดแซนเล่นกองหน้าได้ปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ครับ rapid relentless take deep ไม่มี playstyle ยิงนะ มีปั่นเงินครับ take deep rapid ทองแล้วก็ relentless ทอง agility 88 มันทรงตัวใหญ่นะผมว่าเล่นกองหน้าน่าจะดีกว่าครับสำหรับเกือดแซนนะ55 ก็ดูใช้ได้นะ มันพอใช้ได้อยู่นะ แต่ว่า take deep rapid อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เอ้ย take deep relentless ถัดมานูโน่เมนเดสได้ 5-4 ว่ะ สไลด์ทอง quick step แล้วก็ bruiser ครับนะ ก็แบ็คใช้งานเลยอะนูโน่เมนเดสเร็วมากครับ แบ็คใช้งาน มีบล็อกโอ้มี playstyle defense สีเงินครบเลยว่ะ โอเคอยู่นะนูโน่เมนเดสนี่ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ดูเก่งเลย เชอร์คีนี่ 5-5 แน่นอนอยู่แล้วครับนะ ปีกขวาปีกซ้าย CAM ความเร็วก็ถือว่าโอเคใช้งานในเกรด CAM ครับ take deep ยิงเลียดแล้วก็ดูดบอลทอง dribbling ดีมาก จ่ายบอลดีด้วยแล้วก็ยิงก็โอเคเลยนะ shot power ดีครับ ความเร็วดี แต่มีแค่ incisive อันเดียวไม่มี ping pass ไม่มี long ball ครับ ยิงเลียด take deep ดูดบอลน่าจะต้องผมว่าเล่นปีกเหรอ แต่มัน 5-5 นะ จริงๆก็ยืนได้หมดแหละครับ แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้เฟี้ยวมาก เพราะว่าเรื่องของความเร็วกับ playstyle วิ่งมันไม่ค่อยดีมาก ถ้าเป็นปีกผมว่า CAM น่าจะเหมาะกว่านะเชอร์คีถัดมาครับวิทินยา CM กับ CDM 4-5 ว่ะ long ball take deep แล้วก็บังบอลทอง stat ผ่านหมด playstyle long ball กับ take deep นี่ถือว่าโอเคเหมาะวิทินยาครับ แต่มาตายบังบอลครับ เท่ากับมี2 playstyle ดู 4-5 อีกต่างหากก็ไม่ได้ขนาดนั้นว่ะ ถัดมาป๋าโชครับป๋าโช 3-4 นะ แต่เป็นเซนเตอร์ก็โอเคนะความคล่องตัวต่ำ defense ดี physical ดี แล้วก็เร็วด้วยครับ จ็อกกี้ทองดีบล็อกทองดี anticipate ทองดี relentless จริงๆ relentless ก็ดีนะ เพราะ relentless อะแม่งช่วยเวลาแบบมึงกด R2 นะ teammate contain นะครับ มันช่วยด้วยนะเว้ย ไอ้เหี้ย มันช่วยเวลา mark ด้วยนะเว้ย ผมว่าป่าโชนี่ playstyle แม่งดีมากเลยนะ 4 อันนะครับ จริงๆ ป่าโชนี่ playstyle ดีมากเลยแล้วก็ stat ดีด้วย ผมว่าน่าสนใจนะป่าโชครับ ดูน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยป่าโช ถัดมาบาโกละ 5-4 ครับ quick step ปั่นทองแล้วก็บังบอลทองทำไมมันชอบยัดบังบอลทองมาวะนี่เป็นเหี้ยอะไรวะ quick step บังบอลทองแล้วก็ปั่นทองแต่ stat ดีอยู่นะบาโคล่าเร็ว 97 เลยครับ แล้วก็ dribbling 96 ด้วยมี stat dribbling ครบหมดมีปั่นทองอันหนึ่งมี ping pass ก็ยังดีนะบาโคล่านี่ก็ดูใช้ได้นะ ถึงแม้จะมีบังบอลทองแต่ stat มันดีครับ แล้วก็เจ้าเนเบสครับ 5-4 incisive ติกิตะกะ intercept แล้วก็ดูดบอลทองเหรอ ก็ดีนะ playstyle ก็ดีนะ incisive เหมาะกับกองกลางที่ตะกะเหมาะมาก intercept นี่เหมาะกับ CM CDM มากๆ ดูดบอลทองก็ถือว่าพอได้ใช้สำหรับกองกลางเวลาเพื่อน ping pass มาครับ stat ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันแต่ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะเหมาะกับ CDM มากกว่าสำหรับเจ้าเนเบสเป็น CDM ที่แบบว่าแงะบอลคายบอล feel แบบเดยองอะอะไรอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายครับเดมเบเล่แน่นอนว่า 5-5 ครับ ปั่นทอง rapid ยิงเลียด ping pass โห playstyle ดีเลยเดมเบเล่นี่ดีเลยครับ ปั่นทองปีกก็ได้ใช้ได้ใช้หมด CM ก็ได้ใช้กองหน้าก็ใช้ได้ rapid นี่ได้ใช้หมดอยู่แล้วนะยิงเลียดนี่ได้ใช้หมดเลย CM ก็ยังมีโอกาสได้ใช้นะ CM ping pass นี่ก็ได้ใช้หมดอยู่แล้วครับ แต่ finishing 87 นี่ดิ มึงมาขนาดนี้แหละไอ้เหี้ยเร็วเหี้ยๆความคล่องตัวก็ดีมากๆจ่ายบอลดีด้วยนะ vision เยอะ short pass เยอะครับ แม่ง finishing ยังไม่ถึง 90 เลย long shot ยังไม่ถึง 90 เลยครับ คือถ้าถามความเป็นกองหน้าเนี่ยความคมเนี่ยไม่ผ่านแล้ว ผมว่าเป็นปีกน่าจะดีกว่า เพราะว่าความคมเนี่ยมันต้องคมกว่านี้ครับกองหน้ายุคนี้แม่งจริงๆ finishing แม่งน่าจะต้อง 93 บวกแล้วอะ คือถ้าเป็นกองหน้านี่ไม่ไหวแต่ถ้าเป็นปีกนี่โอเคเป็นปีกผมว่าผ่านเลยเป็นปีกผมว่ามีโอกาสได้ยิงก็ถือคาดหวังได้แต่ถ้าเป็นกองหน้าแล้ว finishing แบบเนี้ยผมว่ามันจะทำให้หัวเสียเปล่าๆ เป็นปีกดีกว่าผมว่าถ้า perfect สุดก็ปีกกับเดมเบเล่นะ CM กับกองหน้าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าไม่มี incisive โอเคหมด ครบถ้วนกระบวนความทุกตัว เหนื่อยเลย
อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า